ค่ะ โอ้ยกูละเหนื่อยเหลือเกิน ชีวิตจมอยู่กับหวยเลยนะ กูคิดไม่ออกจริงๆถ้าวันหนึ่งบ่อนคาสิโนสำเร็จเนี่ยพวกมึงจะไปนั่งกันอยู่ในบ่อนหรือเปล่าคำถาม ไปไหม ไปเหรอ อ๋อไม่ไปนะโอ้ย หาผัวรวยเท่าไหร่ก็ไม่พอนะกูจะบอกให้ถ้าเข้าคาสิโนเนี่ย คนโกนหัวแล้วห่มผ้าเหลือง แต่กินเหล้านอนกับผู้หญิง เป็นอย่างนี้เรียกพระได้หรือไม่ก็ปาราชิกแล้วขาดจากความเป็นพระเรียบร้อยแล้วก็ไม่นับว่าเป็นพระ ถ้าได้ผมเอาลิงเอาหมามาโกนหัวบ้าง จะเรียกว่าพระได้ไหมก็ไม่ได้นะมันก็เรียกว่าหมาอยู่ดีอ่ะ ถูกต้องเปล่า ดังนั้นพระต้องอยู่ในศีลในพรตของท่านเสมอ ถ้าขาดจากความเป็นพระก็ไม่นับว่าเป็นพระแล้วเพราะว่าทำผิดการดื่มสุรายังไม่ขาดจากความเป็นพระต้องอาบัติปาจิตตี ยังมีโอกาสในการสำรวมระวังเลิกซะอย่ากลับไปทำอีก เพราะว่ายังไม่ได้เป็นโทษร้ายแรงแต่การไปนอนกับผู้หญิงอันนี้ปาราชิกเลยขาดจากความเป็นพระเรียบร้อย ไม่เป็นพระอีกแล้วนะ คุณธรรมจริยธรรมในฐานะพระของเขาไม่มีทางเจริญงอกงามไพบูลย์ได้อีกแล้วตันแค่นี้ทำอีกไม่ได้ไม่สามารถเจริญได้ เพราะนั้นเขาไม่คู่ควรต่อลาภสักการะอาหารบิณฑบาตอีกต่อไปไม่นับว่าเป็นพระ นะ ผู้หญิง สักจิ้งจกใต้หว่างขาเพื่อทำให้ผู้ชายหลงไหลมีจริงไหมคะถ้ามีขอวิธีแก้ไขหน่อยค่ะขอบคุณค่ะคือผู้ชายมาหลงไหลมึงเหรอคำถาม การเรื่องการสักให้ผู้ชายมาหลงไหลไม่จริง อย่างน้อยที่สุดก็คือไม่จริงสำหรับกูแน่นอนกูไม่หลงไหลมึงแน่กูรับประกันได้ ถ้ามันจริงมันต้องได้กับทุกคนถูกต้องป่ะ ถ้าสักจิ้งจกใต้หว่างขาแล้วทำผู้ชายหลงไหลจริงมันต้องทำให้ผู้ชายทุกคนชอบเราทั้งหมด เพราะมันเป็นเวทมนต์คุณไสยในการดึงดูดคนถูกต้องป่ะแต่คำถามคือทุกคนจะชอบไอ้คนนี้จริงไหม ไม่จริงมันต้องมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบถูกต้องไหมเป็นโลกธรรม ดังนั้นเราไปเรื่องไปไปสักไปอะไร ไม่จริงอาจารย์เนี่ยเคยโดนเพื่อนหลอก มันไม่ได้หลอกหรอกความเชื่อสมัยอาจารย์วัยรุ่นน่ะแล้วบอกว่า อาจารย์จะให้คนชอบเนี่ย วิธีการคือต้องไปสักอะไรที่เป็นเสน่ห์เลขยันต์เยอะๆแล้วเวลาไปหลับไปนอนกับเขาเนี่ยเขาจะได้รักเรา เราก็ไปแอบชอบคนหนึ่งเราอยากจะหลับนอนกับเขาเราอยากจะให้เขากลับมาคืนดีกับเราทะเลาะกันจนเลิกกันไปเราก็เลยเชื่อเพื่อนเราก็เลยไปสักพละหน้าทองพลักหน้าทองคาหลังอาจารย์อยู่นี่แล้วก็หวังว่าพอเวลาไปเสพกามกับเขาแล้วเราจะกลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ด้วยความเชื่อความเห็นผิดสุดท้ายมันก็ไปหาผัวใหม่อยู่ดี สักมามีประโยชน์ไหมเจ็บตัวเปล่าๆแล้วเสียเงินแพงๆด้วยซ้ำไปสุดท้ายไม่เกิดอะไรเลยถ้าจิ้งจกวางขามันสักแล้วผู้ชายล่มลุ่มหลงจริงมึงควรไปเอาระดับรัฐมนตรีมาเป็นผัวมึงเลยนะคำถามเอาคนรวยๆระดับประเทศมาเป็นผัวเลยนะจะได้ไม่ต้องมานั่งลำบากทำงานไงไปเป็นผู้หญิงผู้นายนู่นแต่ความเป็นจริงมันทำได้ไหมไม่ได้ที่มันลุ่มหลงเพราะอะไรก็มันหลงมึงไงประเด็นมันไม่ได้เกี่ยวกับจิ้งจกต่อให้มึงไม่สักมันก็หลงมึงเพราะมันชอบมึง ก็แค่นั้นเลยดังนั้นไม่ได้เกี่ยวกับจิ้งจกจิ้งแจกอะไรถ้าจิ้งจกมันมีคุณวิเศษขนาดนั้นมันคงไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันเกิดมาเป็นคนประเสริฐกว่าตั้งเยอะมันจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทำไม ดังนั้นอย่าไปสนใจกับสัตว์เดรัจฉานให้สนใจคนที่จะมาลุ่มหลงเราเราจะมีเสน่ห์ได้แสดงว่าอะไรกายวาจาใจของเราดีกายวาจาใจของเราสุจริตเราเป็นคนดีเราเป็นคนมีเสน่ห์จากการกระทำของเราเองหรือจากหน้าตาผิวพรรณเราเองนั่นแหละจึงเป็นเสน่ห์อันชั้นเลิศไม่ต้องไปพึ่งเสน่ห์อะไรแล้วเสน่ห์เหล่านั้นไม่ใช่เสน่ห์จริงอย่างที่คนไทยเราสุภาษิตว่าเสน่ห์ปลายจวักนั่นน่ะมีเสน่ห์จากการทำอาหารอร่อยมีเสน่ห์จากการพูดจาไพเราะอ่อนหวานนบนอบมีเสน่ห์จากอากัปกิริยาอาการที่มีความสุภาพเรียบร้อยมีเสน่ห์จากการที่เราเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ในหลักเกณฑ์หลักการและเหตุผลเสมอ นี่คือเสน่ห์ในการใช้ชีวิตของเราทั้งหมดเลยนี่คือเสน่ห์ที่เกิดขึ้นจริงที่ทำให้คนสามารถลุ่มหลงเราได้ด้วยกายวาจาใจสุจริตดังนั้นอย่าไปเชื่ออะไรสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องไปแก้อะไรเพราะมันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว การอยู่ ให้มีความสุขในแต่ละวันต้องทำอย่างไร ทำปัจจุบัน การมีความสุขในปัจจุบันคือยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนั่นแหละความสุขความสุขของอาจารย์คืออาจารย์ไม่หวยหาถึงอดีตที่จบไปแล้วและอาจารย์ไม่รอคอยถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นอาจารย์โฟกัสกับสติสัมปชัญญะในปัจจุบันอนาคตจะเป็นอะไรปล่อยให้มันเป็นไปแม้อาจารย์จะรู้นะว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันต้องเกิดขึ้น ไม่ต้องไปร้องและแหกกระเชิงว่าอยากให้เกิดไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็นไม่งั้นสุดท้ายเราจะทุกข์ใจตลอดชีวิตจะทุกข์ใจจนวันตายเพราะเรายอมรับต่อสภาพของมันไม่ได้หน้าที่เราคือยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันขณะแล้ววันหนึ่งข้างหน้ามันจะดีตามเหตุของมันเอง แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เพื่อนชอบพูดแขวะเราเราควรตอบโต้อย่างไรไม่ต้องตอบโต้ยืนยิ้ม ยืนยิ้มอย่างเดียวแต่อย่ายิ้มลอยหน้าเลย ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะกระโดดถีบหน้าเราได้นะคำถาม ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเวลาเรามีคนค่อนแขวะเราเรายิ้มขอบคุณเขายิ้มรับสาธุก็ได้อะไรก็ได้ไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่ต้องไปค่อนแขวะกับปล่อยไปตามเหตุ ใครเป็นคนพูดคนนั้นเป็นคนรับผล ดังนั้นถ้าเราไม่อยากรับผลร่วมกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา เราเข้าใจคำว่าบริโภคร่วมไหม บริโภคร่วมคือกินอาหารจานเดียวกัน ถ้าอาหารจานนั้นมียาพิษ ไอ้คนที่ด่าเรากำลังตักอาหารจานนั้นกินอยู่ แล้วเราจะด่ากลับเราก็เลยเดินไปเอาช้อนตักอาหารใส่ปากตัวเองด้วยตายทั้งคู่ไหมตายทั้งคู่เดินสู่ความล่มจมล้มเหลวด้วยกันทั้งคู่ วิธีการคืออะไรมันตักอาหารที่เป็นยาพิษนั้นอยู่กำลังกิน เราไม่เดินเข้าไปตักยืนดูมันเฉยๆเท่ากับเรายืนดูมันตาย มันตายคนเดียวไหมคนเดียวเราไม่เดินสู่ความย่อยยับอับปาง เห็นไหมดังนั้นอย่าไปบริโภคร่วมใครค่อนแขวะเรามาเราอยู่เฉยๆไม่ต้องไปค่อนแขวะเขากลับมีสติสำรวมอยู่กับปัจจุบันของเราเองไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับใครอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปด่าทอต่อว่าทำตัวเสมอด้วยแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นดินเนี่ยเราจะเอาจอบขุดแค่ไหนก็ เราจะเอาจอบขุดแค่ไหนก็ เราจะเอาจอบขุดแค่ไหนก็ ตอบโต้เราเลย เราจงทำตัวเสมอด้วยแผ่นดินแผ่นน้ำที่จะไม่สั่นไหวโยกโครงต่อการกระทำของใครเลย ทำตัวให้ได้แบบแผ่นดินแผ่นน้ำมีความอดทนอดกลั้นเฉยๆกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปใส่ใจอะไร นั่นแหละความสุขสงบนิ่งราบเรียบเหมือนแผ่นดินในมหาปฐพีเหมือนแผ่นน้ำในแม่น้ำต่างๆอย่างนี้เนาะ ปีหน้าจะอายุยี่สิบสี่แล้วยังรู้สึกสับสนกับอนาคตก็เลิกสับสนได้แล้วนะตั้งสติจะทำอะไรก็ทำไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเนิ่นช้าเรามัวอย่ามาหาตามหาตัวเองไม่ต้องตามหาตัวเองสร้างเหตุไปเลยสร้างไปให้มันครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์เดี๋ยววันหนึ่งมันค้นพบเจอตัวเองได้เอง ดังนั้นไม่ใช่มารออันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนดีกว่าอันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนดีกว่า หน้าที่คือสร้างเหตุและอดทนอดกลั้นทำต่อมันไปทำทุกอย่างที่เราสามารถสร้างเหตุปัจจัยได้ วันหนึ่งมันไม่เคยชอบวันหนึ่งมันอาจจะชอบก็ได้วันหนึ่งมันไม่เคยชอบวันหนึ่งมันอาจจะเลิกชอบก็ได้อันนี้จังไม่เที่ยงดังนั้นหน้าที่สร้างเหตุไปอย่าสับสนเพราะสุดท้ายแล้วเราจะเจอความทุกข์เข้าจู่โจมเอออย่า ทำไมต้องกระโถน กระโถนปากแต่เหรอ กระโถนปากแต่เนี่ย มันเป็นกระโถนทรงโบราณ มันเป็นกระโถนทรงเนี้ยมันเป็นกระโถนที่หาไม่ได้อีกแล้ว มันอายุแบบประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วอ่ะ ดังนั้นที่ซื้อหาได้จะมีเฉพาะมือสองเท่านั้นเพราะปัจจุบันไม่มีใครทำกระโถนทรงนี้ได้อีกเลย มันเป็นสังกะสี เดินด้วยน้ำทองเห็นไหม น้ำทองทรงนี้จะเป็นทรงโบราณทรงที่ออกมารุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นทรงแบบใหม่ที่ไปซื้อหากันในแอปส้มแอปม่วงเนี่ยเรา Shopee Lazada เลยพวกนั้นจะเป็นทรงใหม่หมดจะไม่ใช่แบบรุ่นเก่ารุ่นเก่าเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วถ้าจะหามือสองเท่านั้น แล้วมันจะมีตำหนิเป็นสนิมบ้างเป็นรอยกระแทกเป็นอะไรบ้างเป็นตามธรรมชาติ แต่ข้างในมันยังดีอยู่วันนี้อาจารย์ก็เพิ่งสั่งไปอีกสี่ใบ มันเป็นกระโถนทรงที่อาจารย์ใช้เมื่อก่อนสมัยอาจารย์ดูดวงเป็นหมอดูแล้วอาจารย์ใช้กระโถนแบบเนี้ยบ้วนน้ำหมากตอนนี้ที่บ้านอาจารย์มีกระโถนทรงเนี้ยประมาณ ยี่สิบใบได้ ยี่สิบใบได้มีกระโถนใบใหญ่สุดใบสูงขนาดเนี้ย แล้วก็กว้างขนาดเนี้ยทำจากทองเหลืองตีมือ สมัยรัชกาลที่ห้าเก่าที่สุดคุณครูลิลลี่อ่ะรู้จักปะครูลิลลี่สอนภาษาไทยอ่ะให้อาจารย์มา เพราะอาจารย์เคยไปสอนค่ะไปสอนพวกกลุ่มปฏิบัติของเขาที่บ้านพุทธมณฑา แล้วเขาก็เลยให้กระโถนใบนี้อาจารย์มา แล้วอาจารย์ก็เก็บไว้ให้คนดูว่าเนี่ยกระโถนโบราณมันไม่ได้หากันได้ง่ายๆเด็กรุ่นลูกรุ่นรุ่นหลังจะได้เห็นกันจริงๆไม่ได้มีอะไรเลยเหตุผลของกระโถนไม่มีอะไรเลย คนมันไปติดกระโถนเองเพราะว่าอาจารย์พูดว่าเดี๋ยวเจ้ากระโถนตีปากมันก็เลยเป็นไวรัลไปถึงทุกวันเนี้ย คอนเซ็ปต์คือกระโถนอยู่ที่ไหนอาจารย์อยู่ที่ไหนต้องมีกระโถนไปที่นั่นเสมอมันก็เลยติดมาแบบนี้ตลอดมันก็เลยเออแต่มันสวยไงอาจารย์ชอบของเก่า อาจารย์เป็นคนชอบเข้าร้านมือสองมากกว่าร้านมือหนึ่งอาจารย์ชอบของเก่าๆของโบราณอย่างโต๊ะอย่างเงี้ยที่บ้านอาจารย์อาจารย์ก็ชอบซื้อของเก่าหนึ่งคือมันถูกสองคือไม้เก่ามันดีกว่าไม้ใหม่ ไม้เก่าไม่แตกนะ โต๊ะเตี้ยงต่างอะไรอะไรพวกอาจารย์ชอบซื้อมือสอง มัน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 แข็งแรงกระโถนอย่างเงี้ยมือสองแต่เราไม่ได้เอามาใช้เราซื้อมาเก็บมันไม่อาจารย์ไม่อยากให้มันโดนน้ำเพราะว่ามันจะผุพังง่าย นี่ก็สั่งไปสี่ใบแล้วก็นัดไว้วันที่สิบเก้าเนี่ยจะเข้าไปที่ร้านเขาเขามีรุ่นเก่าๆโบราณอีกหลายใบแล้วเขาเก็บไว้เป็นปีลึกๆอย่างเงี้ยแล้วก็สวยหลายใบเมื่อเช้าวิดีโอคอลให้ดูอยู่ก็เดี๋ยวจะจัดแล้วอาจารย์จะจัดตู้ใส่กระโถนให้คนเนี่ยดูหนึ่งใบโดยเฉพาะเลยเรียงรายไว้ เผื่อให้คนดูมันเป็นอีกหน่อยมันก็ไม่มีแล้วหายากแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีใครใช้กระโถนแล้วเนาะมันใช้ถังขยะหมดแล้วใช่ไหมล่ะถังขยะมีระบบเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยเอามือผ่านแล้วเปิดขึ้นเองเลยอย่างเงี้ยเอามือผ่านอีกทีปิดเองเงี้ยมันก็ไม่มีใครใช้แล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขายังใช้กันอยู่ อาจารย์ก็เลยอยากจะจัดหาอันที่มันสภาพดีๆอย่างเงี้ยหาให้ดีที่สุดแล้วก็เก็บไว้แล้วก็อันไหนที่สวยๆก็จะเก็บไปถวายครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขาเพราะว่าเขายังใช้กระโถนทรงแบบนี้กันอยู่คนแก่เนาะก็เราก็พยายามรวบรวมแบบของกระโถนโบราณอย่างเงี้ยเก็บแล้วก็เอาไปถวายท่าน ทำยังไง ถึงแก้อาการชอบคิดฟุ้งซ่านครับ ทำยังไงถึงแก้อาการคิดฟุ้งซ่าน วิธีการคือเราไม่สามารถดับความคิดได้แต่เราสามารถดับความคิดอกุศลได้แล้วไปคิดความคิดที่เป็นกุศลแทน เช่นไปคิดคำว่าพุทโธ พุทโธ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 เนี่ยอยู่ในกุศลอย่างเดียวเลย ไม่ต้องคิดอย่างอื่นคิดแค่คำว่าพุทโธหรือเรากำลังคิดฟุ้งซ่านเราไม่อยากคิดพุทโธเปลี่ยนไปคิดเรื่องดีๆได้ไหมได้เลยไปคิดถึงเรื่องที่เราเคยทำบุญไปคิดเรื่องที่เราเคยไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราเกิดความปลาบปลื้มปิติยินดีในใจไปคิดถึงเวลาที่เราระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ระลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระลึกนึกถึงพระเจ้าของเรา ให้เราพยายามระลึกนึกถึงสิ่งที่ดีอ่ะแล้วเดี๋ยวไอ้ความคิดไม่ดีมันก็จะดับไปแทนเพราะเราเอาความคิดดีๆมาชดเชยความคิดไม่ดี จิตเราหรือสติเราเนี่ยมันจะรับรู้ได้ทีละเรื่องพูดง่ายๆคือรับรู้ได้ทีละธรรมธาตุเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเรารับรู้ได้ทีละธรรมธาตุนั่นหมายความว่าถ้าเวลาใดมันคิดดีอยู่มันจะคิดเรื่องไม่ดีไม่ได้เวลาใดที่คิดเรื่องไม่ดีอยู่มันจะคิดเรื่องดีไม่ได้ดังนั้นต้องฝึกให้ตัวเองคิดเรื่องดีๆไว้ แต่มันเหมือนมันคิดสลับกันเร็วมากเลยมันคิดทั้งดีไม่ดีพร้อมกันแต่ความเป็นจริงไม่ได้พร้อมกันเราเห็นจิตเกิดดับไม่ทันแต่ความเป็นจริงมันกำลังเกิดดับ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 มันเร็วมากจนเรามองไม่ทัน เออ หวยสามตัวตรงๆงวดนี้ค่ะมาอีกแล้ว เห็นไหมมันมีแต่เรื่องหวยเองไหมเนี่ย เราจำไว้ การที่เราจะได้โภคทรัพย์อันใหญ่ เช่นถูกหวยอย่างเงี้ยมันต้องสร้างเหตุปัจจัยมา ถ้าไม่สร้างเหตุมาไม่มีวันได้รับผลของการกระทำนี้ได้คนที่มันถูกหวยมันเคยทำไว้ในอดีตชาติไม่ใช่มาทำเอาชาตินี้ไม่ได้มันเป็นโภคทรัพย์ของเขาดังนั้นเราจะพยายามขวนขวายในการซื้อหวยขนาดไหนอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลขูดเลขขูดยันขนาดไหนก็ตาม ถ้าไม่ได้ทำมาให้ตายก็ไม่มีวันถูก แต่ถ้าทำมานะยืนเฉยๆก็ถูกเพราะมันทำของมันมาซื้อใบเดียวก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ซื้อครั้งแรกในชีวิตก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไม่เคยไปทำอะไรเพราะเป็นโภคทรัพย์ของเขาเราจำไว้อะไรก็ตามที่มันจะเป็นของของเรา ไม่ต้องไปขวนขวายมาเดินไปตามเหตุตามปัจจัยเดี๋ยววันหนึ่งได้เองมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ใครต้องการจะมีโชคแบบนี้ให้ทำอะไรรักษาศีล สีเลนะโภคะสัมปทานศีลเป็นเบื้องต้นศีลนี้นำไปเพื่อการได้โภคทรัพย์อันใหญ่ ใครอยากมีโชคลาภไปรักษาศีลห้า ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการดื่มสุรา ใครรักษาห้าข้อนี้ได้มีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากห้าข้อนี้อันเนี้ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราได้โภคทรัพย์อันใหญ่ยิ่งในปัจจุบันขณะ เพราะนั้นสร้างเหตุให้ถูกต้องแล้วจะนำมาซึ่งผลที่ถูกต้องด้วยสร้างเหตุผิดผลก็ผิดสร้างเหตุถูกผลย่อมถูกไม่สร้างเหตุย่อมไม่มีผล กินน้ำดับกระหายได้ไหม ดับได้ ถ้ากระหายไม่ดื่มน้ำจะหายกระหายได้ไหมไม่ได้ ดังนั้นเราสร้างเหตุแบบไหนมันจะได้แบบนั้น ดื่มน้ำเปล่า ย่อมได้รสชาติของน้ำเปล่า สร้างเหตุของการดื่มน้ำหวานย่อมได้รสชาติของน้ำหวานสร้างเหตุแบบไหนย่อมได้ผลแบบนั้น ไม่มีใครที่จะมากินน้ำเปล่าไอ้น้ำหวานแล้วบอกว่าโอ้โหรสชาติอย่างกับน้ำเปล่าเลยไม่จริงเพราะอะไรมันมีน้ำตาล บางคนบอกว่าโอ้โหน้ำอะไรวะเนี่ยแดกเข้าไปอย่างกับน้ำล้างตีนขอโทษนะมันมีคนอุทานอย่างนี้จริงๆคำถามคือมึงเคยแดกน้ำล้างตีนเหรอถึงได้อุทานออกมาได้แบบนั้นนะคำถามเห็นป่ะแต่คำถามคืออะไรมันอุปมาอุปไมยขึ้นมาของมันเองไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ความเป็นจริงสร้างเหตุแบบไหนย่อมได้ผลแบบนั้นถูกต้องไหม หนีได้ไหม อาจารย์ดื่มน้ำหวานหนึ่งคือหนึ่งอึก ผลที่ได้ต้องได้อะไร หวานสมมุติเปลี่ยนใหม่ อาจารย์ดื่มน้ำเปล่าผลที่ได้ของการดื่มน้ำเปล่าคืออะไร จืด รสชาติมันจืดถูกต้องมาน้ำเปล่าอาจารย์ดื่มน้ำเปล่ามันจืด อืม จืดจริง ถ้าดื่มน้ำเกลือรสชาติที่ได้เป็นยังไง เค็ม เปลี่ยนแปลงได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นธรรมชาติของน้ำนั้นๆแต่เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงมัน มึงเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมมึงต้องหวาน ถ้ามึงไม่หวาน มึงเจอกูแน่ เราก็จะไปเริ่มนินทาแล้วมึงดูดิน้ำเปล่าไม่ยอมเปลี่ยนสันดานตัวเองเลยมันไม่ยอมเปลี่ยนให้เป็นน้ำหวานนะมึงมันไม่ยอมเปลี่ยนให้เป็นน้ำเค็มทำไมมันทำไม่ได้ทีนึงวะเห็นไหมเราพยายามจะเปลี่ยนธรรมชาติของมันน่ะ เหมือนเราพยายามจะเปลี่ยนธรรมชาติของทุกๆคนน่ะ แต่นั่นมันคือธรรมชาติของเราถ้าของเขาทำไมเราไม่กลับมาเปลี่ยนธรรมชาติของตัวเอง เราเปลี่ยนไม่ได้ วิธีการถ้าเราจะทำให้น้ำนี้เค็มทำยังไงไปเอาเกลือมาตักใส่ซะ แก้ไขปัญหาที่ตัวเองนะแก้ไขปัญหาที่ตัวเองแล้วดื่มเข้าไปน้ำก็จะมีรสชาติเค็ม สร้างเหตุไหม ได้รับผลไหม จบไปแค่นั้นเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนในปัจจุบันขณะ เราเปลี่ยนปัจจุบันขณะถูกต้องไหม เราไม่ได้เปลี่ยนอดีตนะน้ำเปล่ามันคงเป็นน้ำเปล่าของมันอยู่แล้วเราเติมเกลือเข้าไปน้ำย่อมเค็มเค็มในเวลาไหนในเวลาปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวนี้เราย้อนกลับไปแก้อะไรไหมไม่ได้แก้เราไม่ได้ย้อนกลับไปแก้ว่าก่อนจะมาเป็นน้ำเปล่าไปทำให้มันเป็นน้ำเค็มก่อนแล้วค่อยมาหาเราในฐานะของน้ำเค็มไม่ใช่เราย้อนกลับไปแก้แบบนั้นไม่ได้แต่วิธีการแก้ดีที่สุดคือแก้ปัจจุบันขณะด้วยการเดินไปหยิบเกลือมาตักใส่น้ำขวดนี้แล้วเขย่าให้น้ำมันเป็นน้ำเค็มแล้วดื่มกินน้ำเค็มนั้นเข้าไปซะนั่นเรียกว่าการแก้ไขในปัจจุบันขณะและรับผลของปัจจุบันขณะ แล้วผลของปัจจุบันขณะจะเป็นผลของอนาคตถ้ากินน้ำที่เป็นน้ำเค็มนี้มากจนเกินไปอนาคตเป็นอะไรเป็นโรคไตแน่นอนนี่เรียกว่าผลของการกระทำใครเป็นคนสร้างเหตุเราเป็นคนสร้างเหตุ เห็นไหม นี่เรียกว่าปัจจุบันขณะนี่คือหลักคำสอนของศาสนาพุทธนี่คือหลักคำสอนของสัมมาสัมพุทธะนี่คือหลักสัจจะความจริงของโลกที่ทุกคนสามารถพิสูจน์ได้ที่ตัวเองไม่ว่าจะศาสนาไหนพิสูจน์ตามความจริงนี้ได้ไม่ต้องเชื่ออาจารย์ ไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าไม่ต้องศรัทธาในพระพุทธเจ้าก็ได้อยู่ในศาสนาใดๆก็เชื่อตามความจริงนี้ได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของความศรัทธาในพระพุทธเจ้าไม่เกี่ยวแต่ขอให้ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแบบนี้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปเกิดขึ้นใหม่ตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปน้ำขวดนี้หมด อาจารย์ขวดนี้เกิดขึ้นอาจารย์ดื่มเข้าไปจนหมดก็คือตั้งอยู่สักพักหนึ่งหมดก็ดับไปโยนทิ้งไปสักพักหนึ่งก็เกิดน้ำขวดใหม่ขึ้นมาตั้งอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวน้ำขวดนี้ก็ดับไปก็ไปหาเอาน้ำแก้วใหม่เอามามันจะวนเวียนเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไปตลอดชั่วสังสารวัฏยาวนานเป็นไปแบบนี้ตลอดในโลกเรานี้ก็เป็นแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็เป็นอย่างนี้อนาคตข้างหน้าก็ยังคงเป็นอย่างนี้เพราะธรรมชาติของปัจจุบันมันเป็นธรรมดาของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางที่จะมีใครเข้าไปเปลี่ยนแปลงแปรปรวนธรรมชาติแบบนี้ได้เพราะธรรมชาติมันเป็นของมันเช่นนี้ ไม่มีใครเปลี่ยนธรรมชาตินี้ได้มันจึงเรียกว่าอากาลิโก ธรรมชาตินี้จะถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลและเวลา สี่แสนปีล้านปีข้างหน้าที่แล้วก็เป็นแบบนี้ปัจจุบันก็เป็นแบบนี้อนาคตข้างหน้าก็ยังเป็นแบบนี้การเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นทุกข์อดีตที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้อนาคตข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ปัจจุบันขณะตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนี้ ไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้ ดังนั้นให้พวกเรายอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้วกลับมาแก้ไขตัวเองในปัจจุบันทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วชีวิตเราจะมีความสุขยิ่งขึ้นไปอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนั้นไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากจ้า
สาธุนะคะขอบพระคุณอาจารย์ของเรา